คุณเคยคิดไหมว่าทำไมมหาสมุทรถึงลึกและกว้างใหญ่ขนาดนี้ มันอาจไม่ได้เป็นแค่ผืนน้ำแต่มันคือโลกอีกใบ ที่เราไม่เคยรู้จัก ลองนึกภาพ อารยธรรมโบราณที่รุ่งเรืองกว่าเราหลายเท่า แต่ต้องเผชิญหน้ากับภัยพิบัติครั้งใหญ่ พวกเขาฉลาดพอที่จะสร้างโลกใหม่ ใต้ทะเลลึก เรือดำน้ำที่ลงไปสำรวจ พบสิ่งมีชีวิต ที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน นั่นอาจเป็นพลเมืองของอารยธรรมนั้น พวกเขายังมีชีวิตอยู่ แล้วเครื่องบิน เรือที่หายไปอย่างไร้ร่องรอยล่ะ บางที พวกเขาอาจถูกดึงลงไป เพื่อปกป้องความลับที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนน้ำ มีคนเคยเห็นแสงประหลาดใต้น้ำลึก เหมือนเมืองที่สว่างไสวในความมืดมิด นั่นไม่ใช่ปรากฏการณ์ธรรมชาติ แต่มันคือบ้านของพวกเขา มหาสมุทรสำรวจไปแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น อีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่เหลือ อาจซ่อนความจริงที่น่าตกตะลึงที่สุดของโลกไว้ก็เป็นได้ อารยธรรมใต้ทะเล อาจมีอยู่จริง